สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ ที วี สองหกสี่ นะครับรถญี่ปุ่นนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็มีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ เป็นโมเดลเสาแล้วก็ฐานนะฮะ มาเริ่มกันที่ตัวโมเดลกันก่อนครับ นี่หน้าตาของเขา ลักษณะ เหมือนแตงโมนะ เหมือนชุดแตงโม <laughs> หมวกแตงโมนะขาวดำอย่างนี้นะอ่าเห็นไหมอันนี้เป็นปืนบาซูก้านะครับเขาจะใช้อาวุธเป็นปืน แล้วก็มีบาซูก้าเป็นอาวุธหลัก เป็นอาวุธหนักของเขา ว่าง่ายๆนะครับ ส่วนนี้ตาปั๊มของเขาอยู่ตรงนี้นะเพื่อนตาปั๊มจะอยู่ตรงนี้ผ้าคลุม ดูหน้ากันชัดๆอีกทีหนึ่ง สักคางเป็นสัญลักษณ์ของหนวดขาวเลยนะ คือว่าแบบรักหนวดขาวมากๆนะครับ นี่ ทรงๆเป็นทหารนะแบบดูๆนี่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นเสาครับผมเสาเขียนว่า H นะฮะ ตัวเดียวเลยนี่ เห็นไหมเอ่ยอ่ะเรียบร้อย ต่อไปฐานนี่ตรงกัน ลิงก์กันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ อันนี้เขามีรูอยู่ที่ผ้าคลุมเลยนะ ก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ มีหมุดด้วยนะนี่ต้องระวังนะครับหมุดเขา เล็กนะครับ อ่ะเรียบร้อยไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ